จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Organice ครับ
ไม่ไม่ได้เปิดอย่างนี้
วันนี้อยู่ผมเก่งสิทธิพงศ์สินไม้เกษมนะครับ
ค่ะ โจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ
วันนี้ผมมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นพิธีกรพิเศษ
โอ้เป็นพิธีกรเลยนะ
ใช่เพราะว่า
แย่งรายการเรียบร้อย
ไม่ก็คุณเป็น host ไงผมเป็นพิธีกรใช่ไหม
อ๋อโอเค
เนื่องจากเอ่อ อี พี นี้เป็น อี พี เลขสวยมากๆก็คือ อี พี ที่เก้าสิบเก้านั่นเอง
โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยนะ เดินมาถึง อี พี ที่ใช้หลักสองตัวได้ อี พี สุดท้ายละ
ใช่ครับแถมที่สำคัญก็คือ
อืมค่ะ
อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายของปี สองพันยี่สิบด้วย
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่าวันศุกร์หน้าจะไม่ใช่ปี สองพันยี่สิบ แล้ว
ใช่ แต่จะเป็นวันที่หนึ่ง Happy New Year กันเลย
อืมครับ
นี่ขนาดนั้นนะคะ
นั่นคือเหตุผลที่ผมมาในวันนี้
ผมจะมาปิดมันสักที
ไม่ใช่ผมจะมาถามคุณโจ้บ้างดีกว่าในฐานะที่เป็นคนทำรายการ
อ่าค่ะ
The Organice มาทั้งหมด
ค่ะ
เก้าสิบเก้า อี พี นะฮะถ้าเกิดว่าคุณทำ
อืม
อี พี ละ ยี่สิบ นาทีก็แปลว่าคุณทำไปแล้วประมาณเกือบ
โดยประมาณ
สองพัน นาทีแล้วนะฮะ
สองพัน นาที โห หลายชั่วโมงเหมือนกันนะ
ใช่อย่าได้อย่าได้คำนวณ
อืมไม่ไม่ทันได้หาร <laughs> พอกันทั้งคู่เลยคณิตคิดได้ใจ
อย่าได้คำนวณนะฮะเออเออ
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ค่ะ
โอเคโอเคทีนี้ผมก็เลยมีความสงสัยนะก็เลยคิดว่าเออ
อ่า
อี พี นี้ไหนๆมันมันหลายหลายอย่างที่ประจวบเหมาะมากไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่สวยงามนะฮะแล้วก็เป็น
อืม
อี พี สิ้นปีด้วยนะฮะ
อืม
ก็เลยอยากจะมาถามคุณโจ้ว่า
ค่ะ
มี อี พี ไหนบ้างที่ตั้งแต่ทำมาเนี่ยแล้วเรารู้สึกเราเองเนี่ยเราเองเนี่ยคุณโจ้เองเนี่ยชอบ
อืม
เออไม่ว่าจะชอบในมุมไหนก็ได้
ค่ะ
ชอบเพราะได้ชอบในเนื้อหาหรือชอบเพราะใช้ได้จริงหรือว่ามาจากประสบการณ์ตัวเอง
อืม อ่า
หรือชอบเพราะแค่ชอบแบบนี้ก็ได้
อ๋อ โห จริงๆก็มีหลาย อี พี เลยนะคะ
อ่า
ที่ชอบ เพราะว่าคิดเองหมดเลย <laughs> คือปกติถ้าเป็นแบบจัดทำ ทำอย่างอื่นของ Creative Talk เนี่ย
อืม
บางทีเรามี brainstorm กับคนอื่นใช่ไหมคะ แต่ อี ดี Organize เนี่ยจะเป็นอันที่เราคิดเองหมดเลย อี พี ที่ตื่นเต้นที่สุดน่าจะเป็น อี พี ที่หนึ่งค่ะ <laughs> เพราะว่าเป็น อี พี ที่เริ่มต้นนะคะ อี พี ที่หนึ่งตอนนั้นใช้ชื่อว่าจัดกระเป๋าสะเทือนถึงดวงดาว
อ่า อืม
อืม อันนั้นเป็น อี พี ที่ตื่นเต้นที่สุดเพราะว่าไม่รู้จะเริ่มจากอะไรดี แต่เราเป็นคนชอบจัดกระเป๋าตัวเองตลอดเวลา
อืม อืม
ก็เลยเป็นทริคไปนะคะ ก็คือเหมือนเป็น trial ด้วย
จะกระเป๋าอะไรกระเป๋าเดินทางเหรอหรือว่ากระเป๋าทำงาน
กระเป๋า กระเป๋าแบบกระเป๋าถือแบบนี้ค่ะ แล้วก็บอกว่าเออในกระเป๋ามันควรจะมีกระเป๋าอีกที คนฟังคงแบบ Inception อะเห็นว่า my god เมื่อไหร่จะหยุดจากกระเป๋าสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อืมโจ้ก็เหมือนกับว่ามีการมีการบอกว่าเอ้ยในกระเป๋าเนี่ยควรจะเอาบัตรไว้ช่องไหน อะไรคือเหรียญอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็จะเป็น อี พี ที่ตื่นเต้นที่สุดอ่าก็คืออี
อืม
พี แรกนะคะ ส่วน อี พี ที่ชอบนะ ก็มีหลาย อี พี อย่างที่บอกนะคะ แต่ว่า อี พี ที่ประทับใจที่สุดก็คือเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะฮะ
อ่า อีพี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อี พี นั้นใช้ชื่อ อี พี ว่าเข้าใจเพื่อนร่วมงานด้วยการ์ตูนหมีสามตัว
อืม
ก็คือการ์ตูนเรื่องนั้นชื่อว่า
บีแบแบ
วีแบแบใช่ <laughs> คือโจ้อะชอบการ์ตูนเรื่องนั้นมาก แล้วก็ช่วงนั้นเหมือนมันเป็นช่วงที่ทำ marketing เยอะด้วยอะค่ะ มองไปทางไหนก็เจอหมีสามตัวเนี้ย ก็เลย pop idea ขึ้นมาว่า เฮ้ย หรือว่าเราเอาเจ้า character ของหมีสามตัวเนี้ย มาลองแปลงเป็นตัว Strength Finder
อืม
อืม แล้วก็มาไล่เลยว่าอ่า Strength Finder เนี่ย character ของหมีที่เป็น Ice Bear น่าจะเป็นเรื่องอะไร หมีที่เป็น Grizz เป็นเรื่องอะไร แล้วก็หมีที่เป็นแพนด้าเป็นเรื่องอะไร หมีที่เป็นแพนด้าเนี่ยจะแบบชอบโซเชียลนะ
อ่า
หมีที่เป็น Grizz เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจสูง
อืม
ส่วนหมีที่เป็น Ice Bear เขาเป็นคนเงียบๆ ชอบประชดประชันอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เปรียบเทียบไป
อืม อืมอืมใช่ใช่สำหรับใครที่ไม่เคยดูนะไอ้วีแบแบนี่มันจะเป็นแต่ผมว่าน่าจะเคยผ่านตาแหละเพราะว่ามันดังมากนะครับก็เป็นหมีสามตัวที่มันมีสามสีเป็นแพนด้าเป็นเอ่อหมีน้ำตาลแล้วก็หมีขาว
สนุก อืม อืมอืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาก็เป็นพี่น้องกัน
ใช่ <laughs> ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นพี่น้องกันได้
คอนเซปต์อะไรของมันก็ไม่รู้นะ
<laughs> การ์ตูนรู้สึกจะ base จากสิงคโปร์ไปลอง
อ่ะใช่ใช่เจ้าของเป็นคนสิงคโปร์
ใช่ใช่ไปลองดูแล้วก็เผื่อ อี พี นี้จะทำให้ลองย้อนไปฟังก็สนุกดีนะคะ
ครับผมครับ
อ่าอันนี้ก็เป็น อี พี ที่ชอบนะคะ
เมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดนะฮะครับ
ยี่สิบเอ็ดใช่ อี พี ต่อมาที่ชอบเหมือนกันนะคะ ก็คือ อี พี ที่ ยี่สิบสอง เอาต่อกัน แสดงว่าช่วง
อ้าว <laughs> แต่ว่าช่วงนั้นชอบ
<laughs> ช่วงนั้นชอบ
ทำคอนเทนต์แล้วชอบ
เออ ช่วงนั้นทำคอนเทนต์แล้วชอบ
เกิดอะไรขึ้นกับอีกแปดสิบ อี พี หลังจากนั้น
<laughs> ช่วงนั้นแบบเหมือนตามใจตัวเองหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ
เอ่อ อี พี นั้นก็คือเป็น อี พี ที่ชื่อว่า เอ่อ เดี๋ยวนะ
จัดดวงดาวสะเทือนถึงกระเป๋า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
อี พี ที่ ยี่สิบสอง เราควรฟังอะไรจากคนรอบตัว ถอดบทเรียนจาก Forrest Gump
อ๋อ
อ่า ที่ชอบก็คือเพราะว่าโจ้อะชอบ Forrest Gump ถ้าใครที่อยู่ด้วยจะเบื่อละ
อืม
เวลาโจ้เวลาถามว่าชอบหนังเรื่องอะไรก็จะพูดแต่เรื่องนี้ตลอดเลย เราก็เลย
อืม
อี พี นั้นน่ะก็เลยลองถอดออกมาค่ะ เช่นแบบ เออ เราควรฟังเสียงของตัวเองนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ คำตำหนิจากคนอื่น มีผลยังไง มีประโยชน์ยังไงกับเราอะไรเงี้ย แต่ที่ชอบที่สุดคือตอนท้ายของ อี พี นั้นน่ะ เป็น อี พี เดียวที่โจ้เอาเพลงมาใส่
อืม
มันจะเป็นเพลงสกอร์ของ เอ่อ เรื่องนี้ค่ะ ที่มันจะมาตอนเริ่มแล้วก็มาตอนจบ
อืมเป็นเพลงที่เพราะมาก
เป็นคน ใช่ ใช่ ไปลองฟังดูได้นะคะ
อืม Forrest Gump นี่เป็นหนังฮอลลีวูดนะที่ได้ออสการ์เยอะมากแล้วก็นำแสดงโดยทอมแฮงค์
ใช่
เหตุที่ต้องบอกเพราะว่า เด็กๆบางคนไม่รู้จักแล้ว
ไม่รู้จักแล้วทอมแฮงค์
ใช่
<laughs> ทอมแฮงค์นี่โจชอบมากหลายเรื่องเลยนะคะ
ครับ
ส่วน อี พี ที่มีคนฟังอ๋อออีก อี พี หนึ่งที่โจชอบ
อ่า
อ่ะ อี พี ที่สามนี่ก็คือ อี พี ที่เก้านะคะ อี พี ที่เก้าเนี่ยคิดเองเลยนะคะ ก็คือสะสมมาเป็น อี พี ที่ชื่อว่าทำงานกับ partner ยังไงให้ได้เพื่อนได้งานแล้วก็ได้เงิน
ได้เพื่อนได้งานแล้วก็ได้เงินส่วนใหญ่ทำงานกับ partner มันจะได้แค่ไม่ไม่กี่อย่างนะ
อ่าใช่ ได้เงิน
<laughs> ได้ partner ได้เงินเนี่ยมันอาจจะได้แต่บางทีเพื่อนหายนะ
อืม เออใช่
เออก็มีเหมือนกันอ่า
ใช่ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่โจ้เชื่อ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ อาร์ จี บี เราเชื่อ สิ่งที่พี่เก่งก็เชื่อเหมือนกันนะคะ
อืม
ก็คือเราทำงานเนี่ย มันไม่ใช่แค่ได้เงินอย่างเดียว เราได้ connection หลาย ๆ ครั้งอ่ะโจ้จะสอนทั้งน้องในออฟฟิศแล้วก็น้องที่รู้จักกันนะคะว่าเอ้ย
อืม
เราทำงานกับใครอ่ะ เราจะได้เรียนรู้เพิ่ม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง บางทีลูกค้าสอนเรา
อืม
บางทีเราอ่ะ improve น้องที่เป็น vendor ของเราให้เก่งขึ้นในทักษะบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเมื่อเราเคารพในจุดแข็งของแต่ละคนนะคะ แล้วเราก็ทำงานร่วมกันอย่างแบบ feedback อย่างเอ่อเพื่อเพื่อก่อไม่ใช่ตำหนิเพื่อแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้เติบโตไปด้วยกัน อี พีเนี้ยก็เลยชอบ
อืม
สรุปก็สาม อี พี มี อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด มีสามตัว อี พี ยี่สิบสอง เกี่ยวกับบทเรียนคนรอบตัวของ Forrest Gump แล้วก็
อืม
อี พี ที่เก้า ทำงานยังไงให้ได้ทั้งงานได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ได้ทั้งเงิน
โอเคสาม อี พี นะครับเผื่อใครจะไปลองฟัง
ใช่ ใช่ใช่
เอ่อย้อนหลังดูนะฮะครับ
ได้ได้ ส่วน stat ที่ดีที่สุดนะที่นั่งดูตะเกียค่ะ ก็คือ อี พี ที่เกี่ยวกับเอ่อ อี พี ที่เกี่ยวกับเรื่องทักษะ อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะคะ สี่ทักษะที่ชาว Millennials ควรฝึก
อืม
ประมาณนี้
ซึ่งมีอะไรบ้าง
มีสี่ทักษะนะคะ ทักษะแรกก็คือ emotional intelligence
อืม
ความฉลาดทางอารมณ์
อีคิว
อ่า ใช่ ทักษะที่สองนะคะ ก็คือ stress management การจัดการความเครียด
อ่าโอเค
อืม ส่วนอันที่สามก็คือ
เดี๋ยวนี้คนเป็นเครียดเยอะเนาะ
ใช่ เครียดเยอะ แล้วก็อันที่สามก็คือ persuasion นะคะ ก็คือการโน้มน้าวใจ
อ่าครับ
ทักษะที่สี่ก็คือ analytical thinking ก็คือการคิดเชิงวิเคราะห์
อืมผมว่าอันนี้สำคัญมากเลยอันที่สี่เนี่ยบางทีเราได้รับข่าวมาเนาะเอ่อเยอะแยะไปหมดเนี่ยผมว่าข่าวเรื่องนึงนะสมมุติเราเราอ่านข่าวหรืออะไรมันก็ต้องมีการคิดวิเคราะห์นะ
อืม อืมค่ะ
หรือแม้กระทั่งการได้รับ feedback อย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณโจบอกอ่ะคน feedback เรามาว่าเราไม่ดี
อืม
เราทำแบบนี้ผิดเงี้ยก็ไม่ได้แปลว่าเขามาด่าเราหรือว่าเราจะแบบต้องทำตามที่เขาพูดตลอดนะมันก็ต้องมีการ
อืม ค่ะ
วิเคราะห์ว่าเออเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าด้วยนะอืม
เมื่อเช้าเพิ่งคุยกับน้องในออฟฟิศค่ะพี่เก่งเรื่องนี้แหละเรื่องเรื่องแบบว่าเออบางทีเขารู้สึกว่าแบบเอ๊ะเขาทำงานแล้วมันไม่ดีสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยคุยกันว่าจริงๆอ่ะมันจะต้องแยกออกเป็นสองก้อนนะงานที่เป็นปัญหากับตัวเขาเองอ่ะมันต้องแยกออกจากกันไอ้ตัวงานที่มีปัญหาเราก็ไปดูว่าไอ้ปัญหาของงานมันอยู่ตรงไหนแก้ไปทีละเรื่องไปส่วนไอ้ตัวของเรามันจะยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแบบปัญหากับตัวตัวตนของเราคุณค่าของเราอ่ะมันไม่ได้แปรผันตามปัญหาที่เราเจอในช่วงนั้น
อืม
เออก็ลองแยกออกมาอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นเบสิกของการ analytical thinking ได้เหมือนกัน
อืม
อืมประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับ
สาระ
สาระเหลือเกินนะฮะวันนี้ก็
<laughs>
อี พี ที่
เก้าสิบเก้าอืม
เก้าสิบเก้านะครับผมรายการนี้ก็ดำเนินมาเอ๊ะจริงๆนี่ผมว่ามันเกินปีนะ
เกินค่ะเพราะว่า
มันเป็นประมาณสักสองปีได้
เมื่อตอน อี พี ที่ห้าสิบหรือห้าสิบสองนะที่เรามาแบบว่าเอ้ยครบหนึ่งปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนะฮะเอ่อก็จริงๆแล้วคนที่ฟัง The Organice อยู่นะฮะผมคิดว่ามีแฟนๆคุณโจ้เยอะอยู่เหมือนกันนะเออน่าจะลอง feedback มาบ้าง
อ่า
นะ ลองคอมเมนต์มาบ้างนะครับอ่าเช่นว่าหนึ่งเอ่อชอบ
ค่ะ
อี พี ไหนที่สุด
อืม
เออ อี พี อี พี ไหนฟังแล้วชอบจะด้วยแบบว่าฟังแล้วรู้สึกว่าเอาไปปฏิบัติเองได้ด้วยหรือว่าแบบฟังแล้วแค่ชอบเฉยๆก็โอเคเนาะ
ค่ะ อืม
หรือว่าเอ่อฟังแล้วมีคอมเมนต์เออเสียงเป็นยังไงชอบไม่ชอบหรือดีอยู่แล้วเนาะก็บอกได้ด้วยเหมือนกัน
อืม บางคนบอกว่าโอ๊ยเสียงหวานจังเลยส่วนบางคนบอกว่าโอ้ฟังแล้วแบบเนิบได้ที
อืม
<laughs> จะหลับ
<laughs> ได้ที่เลยได้ที่เลยนะฮะคือไหนนอนไม่หลับนี่ต้องเปิดเสียงฉวีวรรณขึ้นมา
เปิดฟังฉวีวรรณแล้วโอ้นี่มันแอสเมอร์ <laughs> แต่บางคนก็ชอบอ่ะโจ้ก็เลยแบบเออมันก็หลากหลายดีนะก็สนุกนะคะ
<laughs> เออแอบบอกว่าคุณโจ้กำลังคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่
<laughs> ว่าเอ๊ะฉันจะเอายังไงดีกับอนาคต
ว่า เออว่าหลังจาก อี พี หนึ่งร้อยไปแล้วเนี่ย
เออ
จะมีหนึ่งร้อยหนึ่งหรือเปล่า
นี่ทะเลาะกับตัวเองอยู่อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะก็ทะเลาะกับตัวเองอยู่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณโจ้เนี่ยในนี้ผมแอบบอกให้ฟังนอกสคริปต์คุณโจ้บอกว่าคนฟังไม่มี
เออ
feedback เลยคิดว่าไม่มีคนฟังแล้วคิดว่าตัวเลขที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นของปลอมเป็นเป็นคอมพิวเตอร์
เออ
generate ตัวเลขเข้ามานะครับดังนั้น เนี่ย
analytical thinking อยู่
เอ่อถึงเวลาที่ผู้ฟังแฟนๆรายการ The Organice ทุกคนต้องทำงาน
อ่า
เอ่อคืนกลับสู่สังคมด้วยนะฮะด้วยการบอกคุณโจ้ว่าเอ่อควรจะให้ทำต่อหรือไม่
เออ
นะฮะหรือว่าเออคุณโจ้เอ่อร้อย
ค่ะ
อี พี ก็พอละอย่างนี้ <laughs> ก็ได้ด้วยเช่นกัน
ลองดูลองดูได้หมด
โจ้สัญญาว่าจะไม่ร้องไห้ถ้าได้เจอคอมเมนต์แบบนั้น
เออ ไม่เราจะต้องฟัง feedback
อืมแล้ววิเคราะห์อีกทีเฮ้ยมันโกหกอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรอย่างนี้เออ
เอางี้แล้วกัน
ตามนั้นตามนั้น
ก็คอมเมนต์มานะแล้วแล้วจะได้รู้แหละว่าแนวทางว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเพื่อที่ว่า
อืม เอ ค่ะ
จะได้เป็น feedback เผื่อว่าในปีหน้าทำต่อจะได้เป็น เรียกว่าเป็นพอดแคสต์ที่ออกมาจาก ผลงานของคนฟังด้วยเหมือนกัน
ใช่ คืออย่างที่พูดบ่อยๆ หลาย อี พี อะค่ะ อยากพูดในเรื่องที่คุณอยากฟัง
อืม
อืม ดังนั้นถ้าถ้ายังอยากฟังอยู่ก็บอกมาได้ หรือหรือบางทีบอกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วไปเอาดีด้านร้องเพลง
แต่ Morning Call ผมไม่สนเลยนะ
<laughs> อยากทำผมก็ทำไป เออจริงๆโจ้ก็ทำคอนเซปต์นั้นก็ได้นะ <laughs> ค่ะ
โอเคครับ งั้นอี พี นี้ประมาณนี้นะฮะ อี พีที่
ค่ะ
เก้าสิบเก้า นะครับผม
ใช่แล้ว
อี พี ที่หนึ่งร้อยเนี่ยจะเป็น อี พี ที่ตรงกับวันที่หนึ่ง
อืม
มกราคมวันปีใหม่พอดี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูซิคุณโจ้จะ อาราธนาหรือว่า <laughs> จะอวยพรอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ก็ติดตามกันศุกร์หน้า
ใช่
นะครับผม
ใช่ใช่เพราะว่าตอนเริ่มต้น
อ่ะ
อี พี แรกอยู่แถวๆปีใหม่จำได้แหละค่ะโอเค
ครับงั้นคุณโจ้ก็ปิดรายการหน่อยฮะ
ได้เลยค่ะ งั้นวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ
คุณไม่คิดจะขอบคุณผมบ้างเลยผมอุตส่าห์เป็น <laughs> มาเป็นพิธีกรรับเชิญเนี่ยผมไม่มีค่าตัวด้วยนะในวันนี้
<laughs> ตลกอ่ะนี่มันรายการอะไร ขอบพระคุณนะคะ พี่เก่ง
ครับผม
พี่เก่ง เอ่อ จริงๆ พี่เก่งก็คือเป็นคนที่ทำให้จุดเริ่มต้นของ The Organice เริ่มนั่นเองนะคะ
อ่าโอเคครับ
ขอบคุณแล้วก็ เอ่อ ทั้งมีให้กำลังใจให้ feedback ที่ดีนะคะ แล้วก็คอยตบๆให้เข้าที่เข้าทาง
เออบางคนอาจจะงงว่าไอ้เสียงแหบๆที่พูดตอนต้นรายการเป็นใครนะเสียงผมเองใช่ไหมเป็นเสียงปลอมมากเป็นเสียงที่แปดของผม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือพี่เก่งเป็นคนทำ jingle ให้ด้วย แล้วก็ เอ่อ พอช่วงไหนแบบหลุดนอกลู่นอกทางก็ตบๆกลับมานะคะแอบก็ขอบคุณพี่เก่งด้วยนะคะวันนี้ก็มานั่งคุยกันด้วยค่ะ
อืม โอเค ครับผม ก็ยินดีด้วยนะครับ เก้าสิบเก้า อี พี แล้วยินดีล่วงหน้าเลยที่จะครบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยินดีล่วงหน้าด้วยที่เดี๋ยวจะมีคนคอมเมนต์มาเยอะๆว่าให้คุณโจ้ทำต่อนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อืมอืม เย้ <laughs> ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ